สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะกับการขยายพันธุ์บอนสีโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าบอนสีของเราจะตายนะคะคือวิธีที่เราบอกเนี่ยไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะแถมเรายังได้บอนสีต้นใหม่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าดาวจะทำออกมาในรูปแบบไหนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเลือกบอนสีในแปลงเราก่อนนะคะเราก็เลือกต้นที่แบบว่าเขามีหัวนะคะเราก็จะเอานี่ฮกหลงนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสวยดีนะก็อยากขยายไว้เยอะๆเราจะขยายฮกหลงไว้ค่ะแต่ก็จะ มา จัดการแงะเอาฮกหลงออกจากกระถางของเราก่อนนะคะ เราก็จะแงะฮกหลงออกมานะคะนี่ อ๋อ มีหัวด้วยนะคะแล้วก็มีรากแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราขุดมาเรียบร้อยนะคะเนี่ยเราก็จะทำการล้างค่ะ ล้างเอาดินออกนะคะให้เห็นหัว แล้วก็หัวเนี่ยมันจะมีส่วนที่เน่านะคะเราก็ล้างให้เกลี้ยงค่ะแบบนี้ นี่นะคะแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะก็ตัดแต่งรากค่ะ ที่ยาวไปเราก็ตัดทิ้งนะ แล้วก็ใบเนี่ย ตัดออกได้นะคะถ้าเราไม่ต้องการจริงๆแล้วเนี่ยใบตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะคะเรารอใบใหม่ดีกว่าเพราะว่าใบอันนี้มันเก่าแล้วปลูกไปมันก็ไม่สวยนะคะเดี๋ยวตัด ใบไม่ได้มีความสำคัญนะคะกับการขยายค่ะอันนี้เราก็ตัดใบมันจะได้ไม่เกะกะนะคะหลังจากที่เราตัดใบแล้วเราจะเห็นว่าเห็นไหม ข้างๆเนี่ย จะมีเป็นเหมือนหน่อเล็กๆเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นปะนี่ ที่หัวนะคะก็มีค่ะ นี่ที่หัวก็มีนะคะเป็นหน่อเล็กๆข้างๆแบบนี้ เวลาเราจะทำการขยายนะคะก็คือเราจะทำอย่างนี้ ตัดค่ะ นี่ ตัดแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะโดยที่เราจะตัดส่วนหัวข้างล่างนี้ <laughs> เรียบร้อยไวมากมันแตกเลยนะคะนี่และตัดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้มันก็จะมีรากติดนะคะแบบนี้ตัวนี้เราก็จะเอามาปลูกต่อตัวนี้ไม่ตายนะแล้วก็ส่วนนี้ค่ะส่วนนี้เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะเอาไปผ่าหรือว่า กลัวบางคนบอกว่ากลัวผ่าแล้วมันเน่ามันตายนะคะก็คือปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องผ่านะคะ ปลูกแบบนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะแตกหน่อแตกต้นเล็กๆข้างๆแบบนี้นะคะจะได้เป็นฟอร์มกอด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ ก่อนปลูกนะคะ เราก็จะทำการทาปูนแดงก่อน เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะนี่ทาไป ท่านผู้ชมอาจจะใส่ถุงมือด้วยนะ เวลาเราทำการปลูกบอนสีหรือว่าทำการผ่าหัวนะคะ อย่าลืมนะ ใส่ถุงมือด้วย เดี๋ยวจะหาว่าดาวไม่บอกนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เอาเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราผ่าและทาปูนแดงเรียบร้อยนะคะ คือทีนี้เราจะรอให้แผลแห้ง หลังจากที่เรารอนะ เราก็จะมาทำการเตรียมกระถางสำหรับปลูกค่ะ เราจะใส่ถ่านลงไปที่ก้นกระถางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดินที่เราใช้ในการปลูกเนี่ยเราเคยทำคลิปไปแล้วนะ ก็ใช้สูตรนั้นได้ เราใช้เนี่ยค่ะ ดินใบก้ามปูผสมใบมะขามนะคะ ใบมะขามหมักเนี่ยเห็นมะขามแล้วปะ เล็กๆแบบนี้นะคะ คือต้องเก่าแล้วนะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เราใส่เป็น เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถ่านป่นแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าดินเราจะได้มีความโปร่ง และมีสารอาหารเพียงพอค่ะ ทีนี้ เราก็จะใส่ลงไปเลย เอาดินใส่ลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และหลังจากที่เราวางไว้จนแผลเนี่ยเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะทำการปลูกเลยค่ะ ปลูกเนี่ยก็คือง่ายมาก ปลูกลงดินเลย นี่นะคะ เราก็จะได้ต้นเดิมเขานะคะ 1ต้นค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะที่เป็นหัวที่เราจัดการแงะมานะคะ เราก็จะปลูกข้างๆกันแบบนี้ แล้วตรงนี้เราก็จะได้เป็นแบบหัวอีก1ต้นนะคะ ฝังไม่ต้องลึกมากนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วยนี่ค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เรามีค่ะ เราใส่น้ำ1ลิตรนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังประมาณ1ฝา เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ทำการรดเลยค่ะ ตัวนี้บอนสีนะคะท่านผู้ชมรดได้ทุกวันแล้วก็ก่อนตอนแรกๆที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็คือเราเอาไว้ร่มๆก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะรดน้ำได้ทุกวันวันละ2รอบก็ได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราทำไว้นะคะ นี่ต้นนี้ก็เป็นฮกหลงที่เราทำไว้ อันนี้ก็เป็นต้น ที่เราตัด ติดรากนะคะ อันนี้ไม่ได้เอาใบออกก็นี่ค่ะ เริ่มมีใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหัว นี่ หัวนะคะ จะเห็นไหมเนี่ย นี่ตรงนี้เป็นหัวนะคะ นี่หัว หัวตอนนี้ก็เริ่มมีเนี่ยค่ะ เป็นหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ เป็นหน่อขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวของฮกหลงนะคะ ที่เราทำการผ่าแล้วเราก็เอาวางไว้ข้างๆ ทีนี้วิธีนี้เราก็จะได้ทั้งต้นนะคะ แล้วก็ได้ทั้งต้นที่เป็นต้นหัวตรงนี้ก็จะได้เป็นฟอร์มกอด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะคะในการขยายพันธุ์บอนสีที่ทำให้เราเนี่ยได้บอนสีเพิ่มมากขึ้นแบบไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะคะ อย่างทำการผ่าหัวเนี่ยบางทีชิ้นมันเล็กมันอาจจะเน่าได้ง่ายนะคะ แต่วิธีนี้เนี่ยไม่เน่าค่ะ หัวก็จะยังคงอยู่แบบนี้เพราะหัวเขาใหญ่นะคะ ยังไงก็ตายยากแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองขยายพันธุ์บอนสีที่บ้านกันดูนะคะ จะได้มีบอนสีเยอะๆ เอาไว้ประดับบ้านกัน สวัสดีค่ะ